ส่วนทางด้านของสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะก็เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วค่ะแล้วก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวเริ่มกลับเที่ยวตลาดสามชุกอีกครั้งแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็บอกนะคะว่ากำลังซื้ออย่างน้อยกว่าปกติช่วงนี้ไปติดตามการรายงานสดจากคุณสุบงกตสุแก้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุบงกตคะ
หลังจากที่สถานการณ์น้ำนะคะในหลายพื้นที่นั้นเริ่มคลี่คลายไปค่ะ การท่องเที่ยวในของเมืองไทยนั้นก็น่าจะกลับมาคึกคักได้ไม่ยากใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเราเลยมาอยู่กันที่ตลาดสามชุกตลาดร้อยปีของเมืองสุพรรณเขาซึ่งการท่องเที่ยวที่นี่นะคะนักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับเข้ามาแล้ว แต่ก็มาเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น หรือว่าร้อยละห้าสิบเท่านั้นนะคะขณะที่การท่องเที่ยวที่มาที่นี่ประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยนั้นก็มียอดเงินการจับจ่ายใช้สอยนั้นน้อยลงไปด้วย เนื่องจากว่าที่บ้านของตัวเองนั้นก็ถูกผลกระทบจากน้ำท่วม ค่ะ ที่ตลาดสามชุกนี้ตอนที่น้ำท่วมเป็นยังไงคะ
ก็ท่วมไม่ถึงตลาดจ้ะยังเดินได้ท่วมนิดๆท่วมแค่ตรงปิ่มๆพื้นแค่นั้นจ้ะแต่ก็มาเที่ยวได้ปกติค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวในช่วงที่น้ำท่วมกับตอนนี้เริ่มคึกคักปกติหรือยังคะ
เพิ่งจะเริ่มกลับเข้าสู่สภาพ คนเริ่มมาแต่กำลังซื้อยังน้อยลงค่ะ ต้องรอสักพักหนึ่ง <chuckles>
ในช่วงน้ำท่วมเป็นไงคะลดลงไปเยอะไหมคะ
เยอะมากครึ่งต่อครึ่งเกินครึ่งอีกจ้ะแต่เราก็ยังเปิดกันปกติค้าขายปกติเปิดทุกวันไม่ปิด
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชุมชนสามชุกตลาดร้อยปีนะคะก็ได้รับรางวัลจากการประกวดโครงการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากยูเนสโกค่ะและตลาดสามชุกแห่งนี้นะคะก็กลายเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงติดอันดับเพราะว่าตลาดแห่งนี้ค่ะมีการผสมผสานระหว่างไทยและก็ความเป็นจีนนะคะทั้งสองเชื้อชาตินี้ก็ทำให้ตลาดสามชุกนั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้ตลาดสามชุกนั้นนะคะโดดเด่นขึ้นมาก็เนื่องจากว่าตลาดสามชุกนั้นเป็นห้องแถวไม้ค่ะริมแม่น้ำท่าจีนมีความเป็นอยู่ในลักษณะของการผสมผสานกันขณะเดียวกันชุมชนที่นี่ก็เข้มแข็งเช่นกันค่ะขณะที่ปริมาณน้ำที่เข้ามาในช่วงที่มีน้ำท่วมหนักนะคะตลาดสามชุกนั้นได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเนื่องจากตัวตลาดนั้นอยู่มีมีระดับพื้นที่สูงยกจากพื้นน้ำนะคะซึ่งพื้นที่น้ำที่เข้าท่วมนั้นก็จะเป็นช่วงแค่ริมตลิ่งเท่านั้น จากการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะคะพวกเขาบอกว่าการที่กลับมาท่องเที่ยวตลาดสามชุกหรือว่าในเมืองไทยอีกครั้งก็อยากที่จะช่วยให้คนไทยนั้นนะคะร่วมกันฟื้นฟูให้ข้ามผ่านสถานการณ์น้ำท่วมไปได้ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือจะได้ความเป็นไทยอะค่ะ แล้วก็บรรยากาศก็ร่มรื่นน่าอยู่อะค่ะเพิ่นว่าช่วงนี้เพิ่นพอน้ำลดก็เลยลองมาช่วยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะมาเที่ยวในเมืองไทยเนาะอย่าเพิ่งไปเที่ยวเมืองนอกเลยไหนๆน้ำก็ลดแล้วก็หันมาเที่ยวในเมืองไทยค่ะ แล้วก็อาจจะมาเที่ยวตลาดสามชุกเป็นที่หนึ่งก็ได้ค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศสดๆนะคะของการจับจ่ายใช้สอยกันที่ตลาดสามชุกค่ะ สีสันของนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่อย่างน้อยนะคะ ในวิกฤตของน้ำท่วมเราก็ได้เห็นรอยยิ้มของพวกเขา แม้ว่าที่บ้านของพวกเขาเองค่ะ จากที่เราได้พูดคุยหลายคนนั้นขณะนี้ยังไม่สามารถเข้าบ้านของตัวเองได้นะคะ แต่หากจะจมอยู่กับความทุกข์นั่นก็จะทำให้พวกเขาเครียดไปมากกว่าเดิมนะคะ วันนี้การท่องเที่ยวหรือว่าการมาเจอกับเพื่อนพี่น้องที่ประสบปัญหาเดียวกัน ก็กลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการผ่อนคลายอารมณ์ของตัวเองค่ะ ในช่วงวิกฤตน้ำท่วมค่ะ คุณร่มเกล้าคะ
ค่ะขอบคุณคุณสุบงก